สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง เกมเมอร์ อาร์ ยู ครับ ยูฮู วันนี้จะมาสอนสร้างรถมอไซค์นะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ ทำตามได้เลยเตรียมของนะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้ว ผมจะเอาแต่ละอย่างเลย ผมก็จะเอาตั้งแต่อันนี้ อันนี้ บล็อกพอด ไม่ใช่ บล็อกเหล็ก คันโยก ถ้ามีเสียงอะไรก็ขอรบกวนนั้นครับอืม จำไม่ได้หรอกก็วางอย่างนี้ อย่างนี้ แป้นเหยียบเหล็กนะครับ ทุบอันนี้ออกก่อน อันนี้ไม่เกี่ยว ไป อันนี้ทุบนะครับ ตรงนี้ วางอย่างนี้นะครับ แล้วก็วางกระจกแผ่นนะครับ ย้ำนะครับ กระจกแผ่นครับ ไม่ใช่กระจกบล็อกนะ ทำไงต่อวะ จำไม่ได้อะ คนทำก็จำไม่ได้ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ โอเคประมาณนี้เอ้า ลงไปกันนะ โอ้ยก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ดูนะครับ ได้แล้วนะครับ ดูผมจะขี่ให้ดู เงียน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  ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอ้ฝนตกแล้ว bye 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 bye.